สวัสดีครับ คุณอยู่กับอัพที่ OOTD Special นะครับ กับ EP รื้อตู้นำเสื้อผ้ามา Mix and Match เพื่อเปิดจุดเด่นและปิดจุดด้อย EP นี้เรามาดูผู้หญิงทรงตรงกันดีกว่า ไปดูชุดที่ 1 กันเลยครับ ว่าจะเป๊ะปังอลังเวอร์ขนาดไหน สำหรับลุคที่ 1 นะครับ อัพเลือกเชิ้ต oversize ที่มีความยาวพอประมาณ โชว์เรียวขาสวยงามนะครับ แก้ไขปัญหาสาวทรงตรงนะครับ ด้วยผ้าผืนนี้ครับทำให้คุณนั้นดูมีสรีระร่างกายที่ลงตัวมากขึ้น เพิ่มความปังด้วย accessory โลหะ หลาย ๆ เส้นหลาย ๆ ชั้นเพิ่มความเก๋และ cool ด้วยรองเท้าสีนูดคู่นี้ครับ จบลุคเก๋ๆด้วยกระเป๋า handbag ใบนี้ครับ ที่คุมโทนคู่สีไปในทิศทางเดียวกันแค่นี้ครับลุคของคุณนั้นก็ดูเป๊ะปังอลังเวอร์ ไปดูลุคที่ 2 กันเลยครับสำหรับคุณผู้หญิงทรงตรงนะครับ เราก็เลือกที่จะเปิดจุดเด่นและปิดจุดด้อยอัพเลือกผ้าผืนนี้ครับมาทำเป็นเสื้อเกาะอกนะครับ เพิ่มความ casual นะครับด้วยเครื่องประดับเข้าเซตกัน และพับขากางเกงขึ้นมานิดหน่อยเพื่อสร้าง styling ครับให้เข้ากับรองเท้าคู่โปรดนะครับจบลุคด้วยกระเป๋าใบเก๋ที่คุมโทนสีไปในทิศทางเดียวกันแค่นี้ลุคของคุณนั้นก็ดูสุดฤทธิ์ มาจ้า ในเมื่อแต่งตัวสวยแล้วสาวตัวตรงก็ต้องโพสท่าสวยๆ จะได้มีรูปอัปเดตลง Instagram ลุคที่ 1 ครับ นั่งไหลๆบนโซฟา ขาไขว้กัน side pose ลุคที่ 2 นะครับ ยืนตรงขาไขว้เพื่อสร้างหุ่นทรง S บาม side pose เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าคุณสาวๆทรงตรงจะได้ trick และไอเดียดีๆ ไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ และเจอกันใหม่ใน EP หน้ามาดูกันว่าเราจะมารื้อตู้กันในธีมอะไร วันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่มความ casual ด้วยเครื่องประดับคู่นี้ครับเอ้ย เครื่องประดับเข้าเซต